บัตรคนจนใครยังไม่ได้รับเงินคืนดูคลิปนี้นะคะ ล่าสุดขยายระยะเวลาให้ทำอย่างไร ก่อนไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะคะก็มีการคืนเงินให้กับกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐค่ะที่มีคุณสมบัติตรงตามที่เขากำหนดที่จะได้รับเงินคืนนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้เนี่ยเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเป็นหมายเลขบัตรประชาชนเอาไว้นะ บางคนได้หลักร้อย บางคนได้หลักพันเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็จะต้องรู้ก่อนนะคะว่าเรานั้นต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีเงิน e-money ค้างอยู่ในบัตรเก่า และจะต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ e-social welfare เลยนะคะทำคลิปเช็คสิทธิ์ตรงนี้ให้หลายๆคนดูไปแล้วนะ หลายๆคนก็สามารถที่จะไปเช็คได้นะคะ เช็คแล้วเงินไม่เข้านะคะ จะต้องทำอย่างไรนะคะ ก็คือจะมีการโอนอีกรอบนึงค่ะสำหรับผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโครงการปัจจุบันนะคะ จะได้รับเงินคืนต้องเป็นผู้ที่ทำการยืนยันตัวตนแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยยังมีคนที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ แต่ยังไม่เคยยืนยันตัวตนเลยตรงนี้ค่ะ เขาขยายระยะเวลาให้นะคะ กรมบัญชีกลางยืดเวลาให้ยืนยันตัวตนได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ อีกไม่กี่วันแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เข้ากับบัญชีเงินฝากเนี่ย ก็ให้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะ โดยจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีอื่นๆนะคะ ที่ได้ทำเรื่องรับเงินไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะซึ่งก็ย้ำกันเลยนะคะว่าพร้อมเพย์จะต้องเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะ เป็นเลข เป็นหมายเลขโทรศัพท์ไม่ได้นะคะ และถ้าเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ยังโอนเงินไม่สำเร็จ ก็จะเก็บเงินคืนกองทุนแล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเช็คสิทธิ์แล้วนะคะ พบว่าเราได้รับสิทธิ์เงินคืนตรงนี้นะคะ แต่เงินยังไม่เข้าบัญชีก็ตรวจสอบบัญชีของเราให้เรียบร้อย ยังมีอีกหลายๆท่านที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ก็ให้รีบยืนยันตัวตนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วย สำหรับสวัสดิการอื่นๆ ถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะ รวมไปถึงโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะทุกคน ไม่อยากพลาดวิธีการลงทะเบียนดีๆนะคะ หรือการใช้สิทธิ์ที่จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแบบง่ายๆ ติดตามกันไว้เลยนะคะ ฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ